สวัสดีครับพบกับเซลเบียร์เช่นเดิมครับวันนี้เซลเบียร์เตรียมส่งมอบรถนะครับมาดูรถก่อนส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับคุณ ขวัญใจจารัตนะครับลูกค้าอยู่ตลาดสี่มุมเมืองเองนะครับคันนี้ลูกค้าเป็นอาชีพรับจ้างนะครับขายกล้วยก็สามารถออกรถได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับที่เซลเบียร์กำลังพามาชมอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่นสี่ประตู Highlander สองจุดสอง เกรด M ครับราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทตัวนี้เป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับลูกค้า อยากได้ก็ทักมาสอบถามได้คันนี้ลูกค้าจองไว้ตั้งแต่เดือนเดือนแปดนะครับแต่ว่ารถไม่มีก็ได้เป็นโฉมใหม่ในราคาเพิ่มขึ้น สองหมื่น บาทครับแต่ว่าได้ในส่วนตัวระบบความปลอดภัยครบนะครับ เอ ดา สิบเจ็ด ระบบครับแล้วก็ มีกล้องสามร้อยหกสิบมาให้แล้วครับไฮไลท์ก็คือมีพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้แล้วในเกรด M นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับก็สามารถทักมาสอบถามกับเซลเบได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือว่าอยู่โซนแถวนวนครหรือว่าอยุธยาสระบุรีก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับเซเบียบริการส่งรถให้ถึงที่นะครับอยู่ที่ไหนก็มีไฟแนนซ์เซ็นสัญญาให้นะครับกับแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ฝากแคมเปญ โปรโมชั่นดีๆจาก Isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ